วันนี้เรากลับมากับช่วง Bias of Mine ห่างหายกันไปอย่างยาวนานมากคุณแจม
BIAS of mine
แต่วันนี้กลับมาแล้ว แล้วกลับมากับคนที่เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจเมียชาวบ้าน ขวัญใจกัน Bias of the Year ของปี สองพันยี่สิบสี่
ขวัญใจเมียชาวบ้านขวัญใจกันกัน
ก็วันนี้เราจะมา React TikTok Edit ของคุณ YEONJUN ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยดีกว่าว่าคนนี้เนาะเขาจะเวอร์เวอร์เวอร์ขนาดไหนกับ YEONJUN TikTok Edit จ้า ว้าว ฮะฮะ
<laughs>
วายหล่อมากคุณพ่อ โอ้โห
โอ้ โหก็เลย
더 열심히 골반 튕기도록 하겠습니다. 감사합니다.
โอ้ย
อุ้ย โอ้โหมุมข้างคือคิวมากอ่ะ
อือหือหล่อมากอ่ะ
หาอุ๊ยอันเนี้ย คุณพี่ โอ้ตาย
โอ้
อุ้ย ชอบมาก
โอ้โห
โอ้ยถูกต้องทุกอย่างเลยอะ
โอ้ย
อ๋อ คืออยู่ไม่ได้แล้ว หุยคือเป็นคนที่แบบ
ลุกโอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตาย
so hot อะ
คือเขาลูกเล่นแพรวพราวอะ
หน้าตาเนาะ
เออ โอ้ย
อืมชอบมากเออ
อืม
โอเคเอาเลย YEONJUN is a red flag
อุ๊ยน่ารักว้าย
อืม
อุ้ยโอ้โหโอ้โหขึ้นตัวกูตาย
โอ้เขาใส่อะไรแบบนี้แล้วมันแบบ อืม
อืม
transition
ว้ายไม่เคยชินเวอร์
โห
อื มโอ้
อืมแอปติโอ้โห
อืมคือเป็นคนที่อยู่บน stage อะไรแบบนี้แล้วแบบทำถึงจริง
YEONJUN, you're hot. I know. <laughs>
โอ้โหอะไรแบบนี้เนาะ <laughs> เสยไปเลย
อุ้ย
Mister Lover, Lover. The lover, lover. Mm. Sexy on the cover. She call me Mister Bombastic, tell me fantastic.
อืม
Touching on me back, she says I'm Mister
บัด
Tell me fantastic.
พ่อ
Touching on me back, she says I'm Mister
เบาได้เบานะ
อืมโหที่สุดของความไอ้นี่เลยเนาะ
inner เฮียเนาะ
คือแบบเนี่ยเนี่ยคือมันไปหมดดูสายตา
อุ้ยลุคนี้ดีมาก
boyfriend match มาก
อุ้ยใส่แว่นน่ะคณะแพทยศาสตร์ปะ
อื
อุ้ยแบดแบดอุ้ยอุ้ยตัดดีโคตรโอ้
ม
Can't help that I'm that girl. They be talking, I don't care. Beefing with yourself because you do not exist in my world. Three things I don't play about myself, my money, or my man.
제가 바로 사슬이.
อุ้ยลุคนี้
I'm gonna be at your head. One, two, three, four.
อู้
หา
Let 'em know we on the way. Counting zeros
ฮะ <laughs> เฮ้ย
we never play.
เกินไปปะ
One, two, three,
โอ้โหลุคนี้โคตรดีอ่ะ ชุดยีน
โอ้ยอะอันนี้ชอบอ่ะ
เสริมหุ่นใส่แว่น ลุคนี้ดีจริง ชอบคนหน้าอย่างนี้มากเลยอ่ะ คือตีแบดอะสะใจว่ะ
อุ้ยไม่ค่อยเห็นผมยาวเลยเนาะ
อืม
โอ้โห
โอ้โห โหดมาก อุ้ยโหดิบแบบ กล้าวอะ
ไม่ปรุงสุกเลยอ่ะ
สดมาก อุ้ย
โอ้แล้วมุมนี้อะไรอ่ะใครเป็นคนคิดให้ต้องทำมุมนี้เนี่ย
เขาอยากทำอะไรแบบนี้ได้ปะ หา โอ้ เขารู้ว่าเขาหล่อ ใช่แล้ว เสย
ชอบมากเสยเนี่ย
เสยใจ
Can everyone stop calling me Ka?
ชอบลุคอย่างนี้มาก
หล่อเนาะ คือเหมือนจะมีอยู่จริงก็มีเนี่ย
ก็มี เขาคือคนที่หนูชอบไง อุ้ยโอ้ย โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
เออขวัญใจไปชาวบ้านจริงๆอ่ะ
ใครเห็นก็ต้องชอบอ่ะ
โอ้ยตายแล้ว
อืม
อุ้ยน่ารัก
찾아놓고 있어요.
น่ารักเลย
맞습니다. 오, 라.
เออ เออฮาวิ่ง
ดูเป็นเจ้าดื้อเหมือนกันนะ
เออ
힘내라 힘 힘내라 힘 힘내라 힘.
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ดูเด็กมากเลยอะใสๆเวอร์
알겠습니다. YEONJUN입니다.
아, 연준 씨 그 카메라 아니고 저 벽 쪽에 있는 카메라. 아유,
내가 진짜
เออเออ
โอ้
그 사진 찍히니까 에이스 에이스.
아, 안녕하세요. YEONJUN이에요. 안녕하세요.
น่ารัก
โอ้
채용 공고 막.
อืมอุ๊ยเด็กมากอ่ะ
เด็กจริง
โคตรซนเลยนะ เอ้ย
เออ งองแงเวอร์
อุ้ยรองเท้าอันนี้ที่เคยถ่ายลงไอจี อืม
เฮ้ย ชวนมา react ได้ปะ
Switching sides, only switching angles. Ooh, we go crazy like Rambo. What it is, ho, what's up? Every good girl needs a little thug.
อุ้ย
Every boss boy needs a little love. If he put it down, I'ma pick it up, up, up.
หนูก็รักพี่นะ
What it is, ho, what's
โอ้โห ผมยาวก็จะเป็นอีกลุคหนึ่งเนาะ
เนาะ
โอ้โหอันนี้ตาย
อืม
น่ารักมาก
โว้
โอ้
คือก็มีมุมเบลนะ
จริง
แต่เราไม่ค่อยจะแบบ
คุณชินใช่ไหมไม่ค่อยเห็นเนาะ บางทีแบบซนนะ
เออ
น่ารักอะ อะไร คือคนละลุคกับบน stage เวอร์
เออโอ้ อุ้ย สดมาก
เขินอ่ะ
คือเหมือนนอนอยู่ตรงเนี้ย
แต่นอนเกาหลีอะ โอ้ย
อืม ดูยิ้มดิ
โอ้ยเอ้ย
อืม
อุ้ย
อืม
เออ เออ ยังไงอะ
มันอยู่ในห้องเนี้ย
เหมือนแฟนหนุ่มอะ
อ๋อ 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 อ๋อ
อุ้ยหล่อมาก โอ้ร็อกเกอร์
อืม
โอ้โหแขน
โอ้ ตาจะบอด
แล้วที่ชอบที่จะ
มากอ่ะ แล้วมาไม่ทันตั้งตัว
อ๋อ
โอ้โหเรามาก
สวิตลุก
วันนี้แบดมากเลยเนี่ย
ชอบ ชอบคนหน้าแบดแบดอะ หน้าแบบเนี้ย โอ้ยแบบ มันกล้าวสะใจจริงๆว่ะ
<laughs>
เอาเหอะ ทำอะไรทำ อุ้ยเทวดา
คุณชายมาก
จุติแล้วจ้ะ
โอ้โหไม่ค่อยได้เห็นแบบทำผมขึ้นแบบนี้เลยเนาะ
แพง แพงมากอะสะอาด
อืม หล่อมาก อือหือ โอ้ย
อันนี้คือไวรัลอะแล้ว อื้อหือ
โหเดี๋ยวโชว์มาสโกอนปะ
เฮ้ยเก่งจริง
แล้วมันเจ็บปะนะ
แบบอืม
แล้วเอามาทำเป็น prop ได้อีกอะอย่างกับเลือดแบบเลือดน้ำหวานนะ
คือมีแรงไง เก่งจริง
โอ้โห อืม อืม <laughs> ชุดดำอ่ะ all black อ่ะ
อุ้ย
ไลค์สิบสองล้าน
ของจริง
ดาว TikTok ปะ
ก็สมมง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาไปชี้หน้าอย่างนี้นะ ชอบอ่ะ YEONJUN หน้าสดอ่ะ
แล้วเป็นดาวติ๊กจริงๆอ่ะ เออ
ว้าย คือฮีเต้นได้ทุกเพลงบนโลกอ่ะ อืม คือลายเต้นนักเต้นอ่ะ
แล้วกล้องแค่นี้แคบไปปะ
คือลายใหญ่อ่ะ
โอ้
ว้าย เอ๊ะเอ๊ะอืมโอ้โห
เบลส์เนาะโอ้
คือคม
Young Boss,
ว้าย
Miss Trina, Pitbull. Let's show 'em how we get down. I party like a
โหโคตรจะแบด
like a movie star, play like an all-star.
เออ
โหเรามาก
คือคนหล่อทำอะไรอย่างนี้เป็นมันสะใจเนาะ
ไป
ชัดเวอร์
เออ พากันถ่ายเหรอ
ไว้
อืม
โหโหไล่อุ้ยรถ
อืม อุ้ยสะใจมากเอาอีก
โอ้โห
อืมกล้องแคบไปปะ ไป
อุ้ยคุณฮีเป็นคนที่เต้นแบบ
โอ้โห
โอ้โห คือแบบ เลิศมากอ่ะ โอ้ยโอ้โหหัวแบบ ทุกส่วนเลยเนาะ
ไปไป คือมันไปทั้งตัวเลยอ่ะ
ลายชัด
นี่
ฉันเข้าใจทุกอย่าง ฉันเข้าใจว่าทำไมถึงต้องตำแหน่งขวัญใจเมียชาวบ้านที่ไม่ได้มาด้วยโชคช่วยหรือมาเล่นๆที่เป็นอย่างนั้นจริง
อาจจะต้องพ่วงตำแหน่งขวัญใจมาแจมกัน
ๆคือเข้าใจหมดเลยว่าสมมติว่ามีแฟนแล้วแฟนชอบมันก็ต้องหึงอะ
นี่ไม่หึงนะนี่ให้แฟนชอบได้เลย เพราะนี่ชอบด้วยเหมือนกัน
ไม่คือฮีเป็นคนที่แบบว่าแพรวๆมีเสน่ห์รู้จักบริหารเสน่ห์ของตัวเอง
อืมใช่เป็นเจ้าของสวนแอปเปิล
มี
มีแอปเปิลเยอะมากๆ แล้วก็แบบว่าใช้มันได้อย่างดี
อะไร
ทำให้คนแบบตกหลุมได้ง่ายๆด้วยแค่หน้าตาของเขาหรือว่าแบบการกระทำของเขาบางอย่าง
คือ จริงคือแค่หน้านะทุกคนแค่หน้าเนี่ยสายตาเขาอะมันก็มีพลังในการที่จะให้คนแบบตกหลุมรักได้ง่ายๆอยู่แล้วแต่ด้วย body ของเขาแกที่อยากจะขยับไปทางไหนก็ได้ตามใจนึกคิด
อืม คือขาก็ยาว
แล้วฮีจะทำอะไรก็ได้ฮีอยากจะขยับเนื้อขยับตัวยังไงก็ได้ให้คนรู้สึกว่าแบบเฮ้ย
อ๋อ
Amazing ทำได้ยังไงอะ
โอ้
มันยิ่งมีเสน่ห์
คือดูแบบนี้แล้วอยากจะไปเห็นกับตา อยากจะเห็นตัวเขาอะกับตาว่ามันจะขนาดไหนกันเชียวเนาะเชื่อว่าตัวจริงมันต้องดีกว่าแบบในกล้องหรือในอะไรอย่างงี้แล้วเนาะ
มาก มาก อืมแบบเก็บความหล่อมาไม่หมดอะเนาะกล้องอะเออของจริงน่าจะยิ่งแบบว่าออร่าเฮากลัวมันออกไปจากตัวเลยอะไรแบบนี้อะ
เนาะอืม โอ้
ชอบ
ไม่คนที่แรงจริงแล้วแรงขึ้นเรื่อยๆทุกในทุกทุกปีอ่ะ
จริง
ต้องมีอะไรแบบมาเสิร์ฟให้เรารู้สึกแบบอืมเป็นคอนเทนต์ขนาดเมื่อกี้ไอตอนไม่อ่ะ
อืม
คือเป็นสิ่งที่เป็นอุบัติเหตุด้วยซ้ำแต่ก็สามารถทำให้เป็นไวรัลได้
อืมแต่ ที่ทำได้หมดที่แก้ปัญหาสถานการณ์เฉพาะหน้าได้แบบ
<laughs> แล้วมันหล่อมากเลยอ่ะ
คือทุกด้อมแบบ ถามว่าคนนี้คือใครอ่ะคนนี้ทำได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วปกติอ่ะฉันก็ชอบฮีด้วยความที่ฮีเป็นความแบบ bad อยู่แล้วแบบหน้าความเวอร์อะไรเงี้ยก็ชอบอยู่แล้วแล้วยิ่งพอมาดู
อืม
TikTok ในส่วนของความ bad แล้วนะมันยิ่งส่งเสริมให้เราแบบ สะใจเข้าไปอีกอ่ะ
เออชอบเขาได้ง่ายๆเลยเนาะอืม
ถูกแล้วยังมีมุมแบบน่ารักน่ารักของฮีอีกที่แบบฮีแบบแบลฮีแบบว่า
เออ
ดื้อเป็นไอ้เจ้าซนไอ้เจ้าน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออแต่จริงๆวันนี้ก็ได้เห็นอีกมุมหนึ่งของเขาเหมือนกันนะเพราะปกติเราจะคุ้นชินกับเขาในมุมแบบแบดแบดกล้าวๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้ดูแบบ
บน stage เนาะ เออเออ
ของของของ
ชีวิตประจำวัน
TXT มากเท่าไหร่แต่พอได้มาดูแบบนี้ก็เออเขาก็เป็นแบบ มนุษย์คนหนึ่งแหละที่ต้องมีหลายๆด้านนะเนาะ
เออ
เราจะไปคาดหวังให้เขามีแต่ด้านแบบนั้นก็
แวะตลอดเวลาแล้วเป็นคอนเซปต์ของเพลงที่เขาทำออกมาได้ดีเป็นหน้าที่แต่ว่าพออยู่ในแบบชีวิต
ไม่ได้ อืม อืม เอาสเตก็เป็นคนปกติน่ารักทั่วไป
เออหน้าสดแบบเป็นแบบแฟนหนุ่มใส่แว่นเนาะโอ๊ยดีทุกลุคเลยอ่ะชอบหมดเลย
ดีอ่ะดีไปหมดเลยอ่ะ ชอบเหมือนกัน
อี พี นี้ของพี่อย่าออกนอกหน้ามากกว่าพี่ มันเป็นเรื่องของ อี พี ใคร อี พี มัน
อ่ะงั้นอีพีนั่งเงียบเลยนะ
ไม่คือมันหวีดได้ มันร่วมหวีดกันได้ แต่อย่าที่จะแบบเกินกว่าเจ้าของ อีพี
โอเคทุกคนเป็นพยานคำนี้พูดนี้พูดไปแล้ว
อ๋อ ปลาหมอตายเพราะปาก
ทุกคนเป็นพยานนะครับว่ามันพูดออกไปแล้วจะไม่ตัดออกเลยตรงนี้แล้วเดี๋ยวดู อี พี ต่อไป ต่อต่อไป
ดิจิตอลชนจองชีพ ก็จบลงไปแล้วนะทุกคนสำหรับการ React TikTok Edit ของคุณ YEONJUN ที่เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของกัน
อืม ใช่
จริงๆ
เอาจริงนี่ถือว่าเป็นแบบแค่ออเดอร์เพียงนะเพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่ไปเลือกมาก็คือแบบไม่ได้ดูแต่ว่าเลือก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 จากแบบยอดวิวอะไรเงี้ยก็คือแบบมีเยอะมากนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นคือคนทำ edit YEONJUN เยอะมากจริงๆ
อืม
ก็น่าทำอยู่แหละเพราะว่ามันเวอร์ไปหมดเลยเนาะเออเดี๋ยวก็จะแอบไปดูอีกเยอะ
จริง เหมือนตัดฟุตไหนมาก็ใช้ได้หมด
ๆถูก
อืมเพราะว่าฮีมีความเวอร์ตลอดเวลา เวลาที่อยู่บนเวทีเนาะก็ใครที่เป็นโมอาร์ได้คิดยังไงกับคลิป React TikTok Edit ในครั้งนี้ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ เพราะตอนนี้เราทำมาสองคนแล้วเนาะ
ใช่
TXT ก็คือมีทูบินกับ YEONJUN ถ้าถ้าอยากให้เราทำแบบว่าใครอีกหรือว่าชอบอะไรยังไงก็สามารถที่จะพูดคุยคอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลย
ใช่ ใช่รวมถึงวงอื่นด้วยเหมือนกันนะว่าแบบมีใครน่าสนใจอยากให้เราดูแต่ก็ต้องขอบอกก่อนว่าช่วงแรกๆอาจจะเป็น
อืม
BIAS of MINE ของจริงที่แบบว่าเราเลือกเองจริงๆ ที่เราชอบเองจริงๆอะไรอย่างงี้อาจจะแบบไม่ได้ทำตามคำขอของทุกคนมากแต่ว่าก็พยายามจะทำออกมาแบบ
เออ
อาจจะเดือนละสองคลิปอะไรอย่างงี้ให้มันแบบตามทันเพราะไอดอลมีเยอะมากไอดอลที่เราชอบก็มีเยอะมากเช่นกัน
อืม ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า คนโดยประมาณ
คือเอาจริงทำวันละหนึ่งคลิปอะก็ยังไม่ไม่พอสามร้อยหกสิบห้าวัน
ไม่หมดเพราะเราชอบเราชอบคนง่ายเออนั่นแหละก็ขอบคุณมากที่ติดตามก็คลิปนี้อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด Subscribe
ที่สำคัญอย่าลืม กด
Super Thanks กริ่งกิ้งกิ้ง
สองคนขอลาไปก่อน
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ตึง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 
อี พีต่อไปจะเป็นใคร
กันชื่อกัน ไม่ให้แจมเลือก
อี พี หน้าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอสกอตเทปมาปิดเลยได้ปะ
ไม่ได้ พูดได้เลยว่าไม่ได้
นี่ใบให้เป็นคนแบบนี้
มีการสปอย
ใบให้ว่ามะม่วง